ใครอยากเจอคุณที่สุดในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยากเจอคุณที่สุดในตอนนี้ว่าเขาจะมี บุคลิกลักษณะหรือว่ามีพลังงานประมาณไหนเนาะจะตรงกับคนที่คุณอยากให้เป็นหรือคุณนึกไว้ในใจบ้างหรือเปล่านะคะ6เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คุณกับเขาอาจมีฐานะต่างกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นการขอโอกาสใหม่อีกสักครั้งนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ1ไม้พลังงานของคนธาตุไฟขึ้นมาอีก1ใบ แล้วก็3ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทั้งสองคนรู้จักกันแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะเคยคบเคยคุยเคยออกเดทกันมาก่อน อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นะคะ ใครบางคนอยากจะขอโอกาส ขอเริ่มต้นใหม่ ขออภัย ขอโอกาสให้ได้พิสูจน์ตัวเองอีกสักครั้งนะคะ แล้วก็1ไม้เป็นการอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่พร้อมกว่าเดิมนะคะกงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่า Wheel of Fortune ตรงนี้อาจจะหมายถึงวันเวลาผ่านไปนะคะ รู้ใจตัวเองได้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วถึงอยากจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังคงจดจำช่วงเวลาดีๆที่เคยใช้ร่วมกันที่เคยอยู่ด้วยกันได้นะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ ทำไมเขาถึงอยากเจอคุณที่สุด เด็กถือไม้นะคะ Wheel of Fortune 7ถ้วย แล้วก็ เดี๋ยวให้พิเศษ คลิปนี้ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วนะคะ 8 ใบก็ชัดเจนในตัวเองแล้ว เพราะว่าคิดถึงนั่นเองนะคะ คิดถึงอยากกลับมาอยากเริ่มต้นนะคะ มีการจินตนาการถึงคิดถึงแบบทรมานนะคะ มีความโหยหาเนาะ อาจจะเป็นยิ่งห่างกันหรือยิ่งนานวันเท่าไหร่ยิ่งคิดถึงยิ่งรู้ใจตัวเองว่าคุณคือ The Empress ในใจนะคะ คุณคือคนที่ใช่คนในฝันในจินตนาการ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตอบโจทย์ที่ตรงใจนะคะ แล้วก็ วันเวลาความทรงจำความรู้สึกที่เคยอยู่ด้วยกันที่เคยใช้ด้วยกันมันชัดเจนในใจ ยังคงมีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าใบแรกเป็น6เหรียญนะคะ เป็นการขอโอกาส การขออภัยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่เนาะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ วันเวลาผ่านไปนะคะ มี Judgment นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ หรือว่าเป็นกฎแห่งกรรมก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันถึงแม้ว่าจะมีการเลิกลาจากกันไปห่างหายจากกันไป ก็จะวนเวียนนะคะ กลับมาพบเจอกันในวงโคจรเดียวกันอีกนั่นเองนะคะ และเขาคนนี้ก็คือคนที่อยากเจอคุณที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะคะ